เฮ้ V10 เฮ้ เฮ้ นี่ได้ยินไหมเนี่ย แป๊บๆกำลังเล่น Resident Evil 4 Remake อยู่โห นี่เกมดีมากเลยนะเนี่ย มันใช่เวลามาเล่น Resident Evil สักที่ไหนละโว้ย น่าจะบอกว่านี่เป็นเวลาเล่นคอยคัตสึอย่างนั้นเหรออย่าพูดถึงเกมนั้นในคลิปสิโว้ย และนี่มันใช่เวลาเล่นเกมสักที่ไหนล่ะ ตัวละครเรากำลังจะโดนแทนที่แล้วนะ พูดอะไรของนายไร้สาระจริงๆ ตัวละครที่ได้ขึ้นปกช่องอย่างฉันจะ เดี๋ยวนะ ใครเปลี่ยนปกช่อง ใครมานะ ฮะ สวัสดีครับรุ่นพี่ นั่นสินะละครใหม่ที่มันจะมาแย่งบทของพวกเรานะ ไม่คิดเลยว่าพวกนั้นจะเหิมเกริมถึงกับขั้นมาหาพวกเรา ต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนที่พวกนั้นจะได้รับความนิยมสูงกว่าพวกเราแล้วสินะ เดี๋ยวนะนายคงไม่ ใช่แล้วล่ะ ฉันต้องจัดการพวกมัน พวกนั้นก็แค่ตัวละครที่มีต้นแบบมาจากเชนซอแมนเท่านั้นแหละ
ฉันคงปล่อยให้นายทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าพวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากเชนซอแมนเดาซิว่าฉันเป็นใคร
หรือว่านี่มันจะเป็นฉากที่ตอนที่มาคิมะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย spoil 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 เซนเซอร์เดี๋ยวนี้เลยนะเซนเซอร์เดี๋ยวนี้เลย อ๋อเจ้านี่มันก็แค่ปืนฉีดน้ำนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองยิงให้ดูเลย สงสัยแรงดันน้ำจะเยอะไป
ฉันว่าควรพาสองคนนั้นเข้ามาได้แล้วล่ะ
ในที่สุดพวกเราก็ได้เข้ามาสักทีนะ นี่รุ่นพี่อาศัยอยู่ในโลกสองมิติแบบนี้จริงๆเลย หน่อยแน่รุ่นน้องมีสิทธิ์ได้อยู่ในโลกสามมิติ นี่พวกนายคงไม่รู้สินะว่าการอยู่ในโลกสองมิตินะมันมีข้อดียังไง นั่นก็คือ สวยละมันมีข้อดีเลย เอาหน้ามองในแง่ดีนายก็ไม่โดนเอาตัวละครไปใส่คำว่าไลค์กับคำว่า subscribe เพื่อให้คนดูมากด sub กดไลค์หรอก เอ๊ะเดี๋ยวนะครับทำไมอยู่ดีภาพก็กลายเป็นสีขาวล่ะ เอ๊ะทำไมมือผมเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่แค่มือแล้วนี่มันทั้งตัวเลยนี่นะ เด็กใหม่อย่างนายคงไม่รู้สินะว่าคนสร้างน่ะขี้เกียจแค่ไหน ดูอย่างเพื่อนเธอสิ สังเกตไหมล่ะว่าทำไมตั้งแต่เริ่มคลิปมาเธอถึงไม่เคยพูดเลยสักคำ นั่นเพราะว่าคนสร้างขี้เกียจพากย์เสียงเธอยังไงล่ะ ความจริงแล้วเธอไม่ควรจะมี
อยากเล่น Resident Evil ต่อจังเลย
บทในคลิปนี้ด้วยซ้ำแต่ไม่รู้ทำไมคนสร้างถึงวาดเธอขึ้นมา
เอ๊ะนี่ปุ่มอะไรนะ ถ้าฉันกดมันแล้วก็ปุ่มคลิปนี้ก็จะปิดและฉันก็ได้กลับไปเล่น
ยังไงตั้งเถอะความถี่ในการลงคลิปของช่องนี้นะไม่สามารถวัดได้หรอก
Resident Evil ต่อไหมนะ
ฉะนั้นเด็กใหม่อย่างนายจะต้องใช้เวลาเป็นปี อีอัญชลี